สวัสดีครับ คลิปนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อสองอาทิตย์ก่อนที่แล้ว ไม่ไม่สองอาทิตย์นะครับ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำข่าวเกี่ยวกับ เงินเยียวยานะครับของกลุ่ม ผู้ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตนะครับ นำ หน้าปกของ เอ่อ พี่ๆนะครับที่ทำเกี่ยวกับข่าว บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ มา เป็นข่าวนะครับ ก็คืออันนี้ข่าวนะครับ อาจจะซ้ำก็ ทนฟังเอาหน่อยนะครับ เพราะว่า คือข่าวน้องชมพู่ก็ซ้ำได้ นะครับ ผมก็จะซ้ำได้เหมือนกันนะครับ คือที่ซ้ำเพราะอะไร เพราะว่า มัน อัดอั้นใจมานานนะครับ คับอกคับใจเหลือเกินกับระบบระเบียบของ คนบริหารงานจัดการทุกวันนี้นะครับ ข่าวที่ จะนำเสนอวันนี้ก็ตามรูปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละ แล้วก็เงินเยียวยาเนี่ยนะครับ คลิปที่แล้วผมได้ไปสัมภาษณ์นะครับ ก็คือตามข่าวออกมานะครับ ตาม สื่อของช่อง YouTube นะครับ ตามที่เห็นนะครับ สำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือคนจนนี่แหละครับ ผมก็เป็นคนจนเหมือนกันนะครับ วันนั้นวันที่สี่ผมได้ไปกดเงิน ข่าวก็มาอย่างนี้แหละครับ ข่าวก็บอกออกมาวันที่สี่เนี่ย คนจนเนี่ยจะได้จะได้รับเงิน เยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ คือ จริงๆแล้วเนี่ยในโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ย ผมก็ได้ลงสมัคร นะครับ ได้ได้ลงรายชื่อไปเหมือนกัน แต่ว่าโดนตัดสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวจะเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ หน้าที่ผมโดนตัดสิทธิ์ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ยังเหมือนเดิมอยู่เลยครับ ไปร้องเรียนมาแล้วนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ ร้องเรียนก็เหมือนกับไปเขียนกระดาษ แล้วก็ ลมพัดไปไหนก็ไม่รู้ ข่าวก็บอกว่าโน้นวันนี้ นะครับ ว่าเออใกล้ละ จะสรุปออกมาแล้วจะได้ รับเงินกัน คือ ตอนนี้ไม่อยากจะเชื่อกันนะครับ ทุกคนผมเข้าใจทุกคนเห็นอกเห็นใจครับ วันนั้นเนี่ยที่ผมไปสัมภาษณ์คนที่ไปกดเงินวันที่สี่นะ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ในธนาคาร ที่หนึ่งนะครับ ในอำเภอที่ผมอยู่นี่แหละ ถ้าได้ดูคลิปก็จะรู้นะครับ ก็วันนั้นคนเยอะมากนะครับ ผมก็ได้ไปสัมภาษณ์หลายคนนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ ผม เข้าใจครับ เห็นอกเห็นใจ เพราะว่าผมก็ อยู่ในหัวอกเดียวกันเหมือนกันนะครับ ข่าวก่อนนั้นก่อนหน้านะครับ ก็คือว่า คนที่มีบัตรคนจน สองจุดสี่ ล้านกว่ารายนี่แหละ ผมจำไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดข่าวผมผิดวันนี้ต้องขออภัยนะครับ คือหลังจากระบบ คัดกรองอย่างโน้นอย่างนี้แล้วจะเหลืออยู่มาล้านกว่าต้องได้รับกันทุกคน นะครับ คือ ได้รับกันทุกคนนะครับหลังจากคัดกรองหมายถึงว่า ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน มาก่อน ไม่ได้รับเงินเยียวยาของกลุ่มเกษตรกร กลุ่มเปราะบางอะไรทั้งหลายของผู้พิการประกันสังคมเนี่ยไม่มีครับ คือผู้ถือบัตรคนจนเนี่ยไม่ได้รับอะไรมาสักอย่างแต่มีสิทธิตามนี้ ที่จะได้รับนะครับเห็นบอกในข่าวบอกได้รับทุกราย อ่ะในเมื่อให้ความหวังมาคนจน เขาก็มีความหวังถูกไหมครับ ทีนี้ คนจนบางคนที่ผมสอบถามเขาก็บอกว่า เขาก็ ถึงแม้ได้วันหนึ่งเนี่ย อันนี้ข่าวนะครับวันหนึ่งเนี่ย อาจจะได้น้อยนะครับสามสิบกว่าบาท ตกเดือนหนึ่งก็ประมาณพันหนึ่งถูกไหมครับได้น้อยแล้ว ก็ยังดีนะครับ คือได้น้อยกว่า ห้าพัน นั่นแหละไป ยังไงก็ ห้าพัน นี่เดือนหนึ่งเขาได้เยอะกว่าแต่นี้สามเดือนได้แค่ สามพัน แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือข่าวที่เป็นมาก็คืออย่างที่เราติดตามกันนะครับพี่น้องทุกคนที่ เป็นคนจนหัวอกเดียวกันสำหรับคนที่ไม่เป็นคนจนก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับอันนี้คือข่าวนะครับที่ผมได้ คุยได้ถาม คนจนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สำหรับคนที่ได้ผมก็ดีใจด้วยนะครับตามข่าวที่ว่ามานะครับ ทีนี้ ในเมื่อให้ความหวังว่าทุกคนเนี่ย ต้องได้ หลังจากคัดกรองแล้ว ไม่ได้รับเงินเยียวยาอะไรใดๆก็เท่ากับว่าให้ความหวังของคนถูกไหมครับของประชาชน ทุกคนก็มีภาระต้องใช้จ่ายคนจนเนี่ยนะครับคนที่มีถือบัตรคนจนเนี่ย รายได้ของเขาเนี่ย ไม่ถึงแสนนะครับต่อปีเนี่ย ทำงานอิสระครับผมก็ทำงานอิสระไม่ได้ทำงานเป็นเงินเดือนเหมือนคนที่ทำงานโรงงานบริษัททั่วไปนะครับ ทีนี้รายได้มันไม่แน่นอนก็คือ เป็นอาชีพอิสระนี่แหละครับแต่ ลงไปแล้ว ระบบนั่งอ่าน อะไรสักอย่างนี่แหละก็นึกเอาก็แล้วกันว่าผมจะลงท้ายด้วยอะไรผมไม่อยากจะด่าครับผมด่าไม่ค่อยเป็น เพราะว่าเหลืออดเหลือทนจริงๆกับระบบ เหวอะไรทั้งหลายนะครับ หมายถึงหน้าผานะครับ ทีนี้ อ่าในเมื่อให้ความหวังแล้ว วันที่สี่วันที่ห้าถึงวันที่เก้าบอกข่าวบอกจะจ่ายถึงวันที่เก้าใช่ไหมครับ ก็ยังไม่ได้อะไรเลยบางคนตอนนี้อ้าวมาตกหล่นนะครับ มาถึงเรื่องตกหล่นอีกแล้ว หกแสนกว่า คัดกรองแล้ว แต่ล้านกว่าเนี่ยได้แค่ ไม่ถึงล้านนะครับตอนนี้หักลบกบหนี้อะไรอีกก็ไม่รู้นะครับข่าว ออกมาก็ว่าคือผมก็เข้าใจอะครับแอดมินทั้งหลาย คนที่ทำช่อง YouTube เขาก็หวังดีต่อพี่น้องทุกคนนะครับที่ ถือบัตรคนจนหรือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนเขาก็นำเสนอเรื่องราวที่เป็นประโยชน์มาสู่ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเขาก็หวังดีนะครับมีข่าวอะไรเขาก็อยากจะมาบอกมาเล่าสู่กันฟังเพื่อที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ ที่จะมาใช้ใน เงินเยียวยาที่จะมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับทีนี้มันไม่ได้ตามนั้นนะครับตอนนี้ อ่ะให้เบอร์ร้องเรียนมาไม่ใช่เบอร์ร้องเรียนครับเบอร์ติดต่อ เบอร์ติดต่อผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ในประเทศไทยมันมีคู่สายเดียวหรือไงก็ไม่รู้นะครับ โทรไปก็ไม่ว่างสักทีพอโทรไปเบอร์นี้โยนไปเบอร์นู้นโยนไปโยนมา เห็นเราเป็นลูกอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะเซ็งเหลือหลายแล้วกับระบบราชการของปัจจุบันนี้นะครับ ก็ดีครับคือปากก็พูดดีหรอกว่าจะเออให้คนจนอย่างงู้นอย่างนี้ โครงการนี้ยังไม่จบโครงการใหม่จะมาอีกแล้ว ทิ้งคนที่เอ่อ เยียวยาอยู่ด้านหลังไว้ โครงการแรกโครงการที่สอง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการร้องเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องสนุกหรือไง ปกตินะครับการร้องเรียนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรื่องดีนะครับ แต่เขาคิดว่าเป็นเรื่องสนุกครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่ได้อ้างอิงถึงใครนะครับ คือข่าวมันมาตามนี้ เขาว่ากันมาพี่น้องเขาคุยแบบนี้ ลองไปถามเขาสิครับคนที่ ไม่ได้รับเงินถ้าบอกมาแล้วให้ความหวังไปแล้วเขาจะคิดยังไงนะครับ ก็ มันก็มีความรู้สึกอะครับคนไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะครับ ในเมื่อ บอกมาแล้ว ถ้าไม่ได้ไม่รับไม่มีไม่นั่นก็ไม่ต้องบอกเราจะให้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ คือพี่น้องเขาเดือดร้อนนะครับตอนนี้ รวมถึงตัวผมเองด้วยก็เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ จะไม่ได้รับแต่ว่าตอนนี้ตัดสิทธิ์อ่ะ เอ ไอ มาอีกอะ จะตัดสิทธิ์อะไรนักหนาคัดกรองแล้วคัดกรองอีก คือ บอกไม่มีไม่ไม่ให้ก็จบนะครับ ไม่ใช่ว่ามาบอกอย่างโน้นอย่างนี้แล้วมันไม่ได้นะครับคือ มันไม่ยุติธรรมนะครับไอ้คนที่ได้ก็ระบบ เอ ไอ ก็ตรวจสอบไปตรวจสอบยังไงนั่งอ่าน มันไม่ได้มาตรวจสอบความจริงว่าชีวิตแต่ละคนน่ะเขาทำงานแบบไหนรายได้เท่าไหร่ มาดูกันให้เห็นเห็นดีกว่าไม่ใช่ว่ากรอกข้อมูลเข้าไปบางคนก็โกหกกรอกข้อมูลเข้าไปเรียนจบสูงมากก็ไม่ดีนะครับ มันขี้เกียจครับ คือคนเราเนี่ยนะ คือมานั่งอ่านเนี่ยไม่ได้ดูหรอกบางทีคนรวยกรอกข้อมูลเข้าไปได้แล้วได้อีก เสร็จแล้วยังไม่พอ ไอ้คนที่ได้ก็ได้หมื่นห้าแล้วยังมาได้สามพันอีกก็มีนะครับนะ เราก็จะไป เรียกร้องคือ ให้เขาส่งเงินคืนมามันน่าอายไหมล่ะ นะครับคือ มองดูแล้ว มันทำอะไรที่แปลกๆครับ ยุคปัจจุบันนี้ ในเรื่องของโควิด สิบเก้า นี่แหละมันเป็นปัญหาครับตอนเนี้ย ทำไมทำไมคือ โรคมันถึงไม่หายเพราะว่าไม่เคร่งครัดไง ปูพรมไปเลยสินะครับอย่าว่าผมนอกเรื่องนะครับพูดแล้วมันก็ยาวเพราะว่า เอาเวลาเลือกตั้งทำไมต้องปูพรมเลือกอะ เวลาโควิดสถานีอนามัยประจำหมู่บ้าน อะไรไม่พอคัดกรองมาสิคัดมาคนมาตรวจอะคนไหนที่เป็นก็กองเข้าไปไว้ในโซนนู้น คนไม่เป็นก็ให้เขาไปไหนก็ไปไม่ใช่มาห้ามกันทั่วประเทศ เอาอะไรมาคิดนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฝากนะครับคือ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับฝากตอนนี้คือ จะร้องเรียนไปทางไหนก็เหมือนกันนะครับเหมือนเดิมดูแล้วยังเงียบอะไรอยู่ ฝากตอนนี้ผมอยากจะฝากในส่วนของผู้แทนราษฎรคือในส่วนที่ ดูแล เกี่ยวกับ ประชาชนแต่ละจังหวัดนะครับตอนนี้อยากจะฝากนะครับถึงท่านผู้แทนราษฎรนะครับให้มาดูแล ราษฎรประชาชนในจังหวัดของท่านบ้างนะครับเพราะว่ามันเดือดร้อนกันทุกจังหวัดนะครับตอนนี้เพราะว่า ได้รับได้รับผลกระทบเหมือนกันทุกคนนะครับ ถึงคราว เลือกตั้ง มาแต่อย่างดีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับถึงเวลามีปัญหาอย่างนี้ เกิดปัญหาขึ้นมา กลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มคนจน <laughs> จะลอยแพอีกแล้วครับตอนนี้ ถ้าไม่ได้ก็บอกเขาไปนะครับเพราะว่า ท่านมาทำกันแบบนี้มันจะทำให้ความศรัทธามันก็ไม่ค่อยดีนะครับผมมองดูแล้วมันแปลกๆนะครับ ชอบเห็นเรื่องร้องเรียนเป็นเรื่องสนุก นะครับ รับทั้งเงินทั้งบัตรออกมานะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นไงครับ อายสิครับ คนอยู่ข้างหลังก็มองครับได้แต่บัตรออกมา เดินออกมาแบบก้มหน้าก้มตานะครับ นี่แหละครับ ผมเห็นแล้ว รู้สึกสะเทือนใจครับ ผมเข้าใจนะครับว่าพี่น้องทุกคนเนี่ย มีความรู้สึกไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่หรอกทุกคนก็อยากจะได้เหมือนกันหมดนั่นแหละเงินน่ะ ให้เท่ากันแล้วก็จบทำไมมาทำเป็นแบบมีต้องมีข้อคอรหาอย่างโน้นอย่างนี้ คิดได้ยังไงนะครับผมก็ งงเหมือนกัน มหัศจรรย์ Amazing สุดๆนะครับตอนนี้ <laughs> ไม่อยากจะคุยนะครับมันยาวเหมือนกันถ้าผมคุยแล้วก็ยาวนะครับผมไม่รีบนะครับ แอดมิน คือ creator ทั้งหลายเนี่ย รีบพูดรีบไปแต่ผมไม่รีบครับคลิปนี้ยาวอยู่นะครับยังไงก็ทนฟังก่อน ผมดูข่าวคือคืออันนี้คือข่าวนะครับ ดูทุกวันนะครับข่าวเนี่ย เกี่ยวกับ ติดตามอะครับเพราะว่าตัวผมเองก็อยากจะจะได้อยากจะลุ้นเหมือนกันบอกตรงๆแต่มันไม่ได้ครับสิ่งที่ได้มาก็คือ จะเรียกว่าโกหกหรือหลอกลวงหรือเปล่า ก็ไม่น่าจะใช่ หรือว่าใช่นะครับก็ลองนึกดูเอานะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะ มาแจกเงินกลุ่ม ผู้มีถือบัตรคนจนเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ คือ ต้องไม่ได้เงินเยียวยาในส่วนไหนในโครงการไหนโครงการหนึ่งนะครับ จะได้รับเงินทุกคนนะครับ ที่ว่าทุกคนนี่นะครับ มัน มันยังไงไม่รู้มันฟังแล้วมัน ตะแม่งทะแม่งนะครับ ทีนี้ พอหลังจากวันที่สี่มาวันที่แปดวันที่เก้า เอา เอ ไอ เอาอะไรออกมาบอกก็ไม่รู้บอกว่า โดนตัดสิทธิ์ตั้งแต่โครงการแรก ไม่ได้สิทธิ์ อ้าว ก่อนหน้าโน้นทำไมไม่บอกอย่างนี้ ทุกคนเขาก็ถามครับพี่น้อง พี่น้องคนจนนั่นแหละเอาทำไมไม่บอกกันอย่างนี้ผมสอบถามเขานะครับ ว่าไอ้คนที่ลง รับทะเบียนตั้งแต่โครงการแรกเนี่ยจะไม่ได้ ไม่เห็นจะบอก แล้วมาบอกไอ้ไอ้ตอนที่หลังจากบอกไปแล้วต้องได้รับทุกคนแล้วจะบอกทำไม มามาบอกทำไมตอนนี้ ก่อนหน้าโน้นไม่เห็นบอกว่าเออไม่ต้องไปลงนะครับ ไม่ต้องไปลงนะคะ คนที่โดนตัดสิทธิ์ตั้งแต่ รอบแรกของโครงการเราไม่ทิ้งกัน เขาจะได้ไม่ไปลงครับเขาจะได้ไม่มีความหวังนะครับ เดี๋ยวมาบอกกันตอนเนี้ย หลังจากวันที่ สี่เจ็ดแปดเก้าแปดเก้าออกมาบอกครับเออ ตอนแรกข่าวเป็นงี้นะครับ อาจจะซ้ำนะครับก็มันต้องอ้างอิงอะครับ เพราะข่าวมันมาตามนี้ผมก็เสนอตามนี้ครับ คือไม่มีข่าวมาผมก็ไม่กล้าพูดออกไปแล้วครับ ข่าวก็เขาก็อ้างอิงมาจากข้อมูลตรงนั้นแหละ แล้วทีนี้ พอ หลังจากวันที่สี่ไปแล้วเจ็ด แปด เก้า มาบอกว่า ไม่ได้รับสิทธิ์โดนตัดสิทธิ์ตั้งแต่รอบแรกอ้าวทำไมไม่บอกในตอนแรกอ่ะ จะได้ไม่มีความหวังกัน ประชาชนคือคนจนทุกคนน่ะพี่พี่พี่น้องเขาก็ถามแบบนี้ครับผมก็ถามเขาเหมือนกัน ผมก็อยากจะถามเหมือนกันทำไมไม่บอกแต่ตอนแรกเหมือนกัน นะครับ ว่าไม่ต้องไปลง ถ้าลงตอนแรกไม่ผ่านแล้วไม่ต้อง ไปหวังอะไร บอกสิครับ หรือ มันมีอะไร ที่มันยุ่งยากแปลกพิสดารยังไม่พอ ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เนี่ย ระบบของ โครงการเยียวยาเนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้ผมไม่ใช่ไม่ไม่ได้มาซ้ำเติมหรือว่า ตอกย้ำพี่น้องผู้ถือบัตรคนจนนะครับ แต่ก็อยากจะเล่าข่าวให้ฟังนะครับเพราะว่านี่เป็นข่าวจริงๆนะครับ ข่าววันนี้นะครับวันที่สิบสามนี่แหละ ก็ เห็นว่ามัน ต้องร้องเรียนร้องทุกข์กันอีกสละมั่งผมว่า ก็เริ่มจะเซ็งกันนะครับพี่น้องเขาผมผมเขาเขาก็บอกว่าผมเขาก็เริ่มจะเซ็งกันแล้วครับตอนเนี้ย ไปร้องเรียนแล้วร้องเรียนอีกแล้วชุดนี้จะร้องเรียนอีกไหมเนี่ยผม ได้ยินเขาคุยมานะ เขาก็ รู้สึกจะเซ็งแล้วครับกับ เงินเยียวยาอะไรทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนะครับเนี่ยข่าวก็มาเป็นตามนี้นะครับคลิปนี้ก็หากผิดพลาด ข่าวหากว่าคลิปคลิปคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงก็รบกวนกดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผม จะนำเสนอข่าวแปลกๆมาเล่าสู่กันฟังในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ